สวัสดีค่ะ ตูนนะคะ เมื่อพูดถึงการทำงานออกแบบนะคะ อาทิเช่น งาน Presentation นะคะ โลโก้ ทำใบปลิว โปสเตอร์ หรือว่าตัดต่อคลิปวิดีโอแบบสั้นๆนะคะ เราอาจจะต้องใช้หลายโปรแกรมนะคะมาช่วยในการทำงาน แต่ว่าวันนี้นะคะ ตูนจะมานำเสนอแพลตฟอร์มตัวหนึ่งนะคะ ที่จะมาช่วยในเรื่องของการออกแบบออกแบบกราฟิกต่างๆนะคะ ให้ดูง่ายขึ้นในแพลตฟอร์มเดียว แพลตฟอร์มนี้มีชื่อว่า Canva ค่ะ วันนี้นะคะตูนก็เลยจะมาสอนเทคนิคการใช้งาน Canva เบื้องต้นสำหรับหัวข้อวันนี้นะคะ Canva คืออะไรนะคะ การสมัครสมาชิกแผนและราคา การเลือกออกแบบ Canva ที่เหมาะกับงานของคุณ การเลือกเทมเพลตที่เหมาะกับให้เหมาะกับการใช้งาน การออกแบบลบเพิ่มและเปลี่ยนสีนะคะ การเซฟหรือว่าการเลือกชนิดของไฟล์นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของ Canva ค่ะ Canva คืออะไรคะ Canva เนี่ยก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะสำหรับทำงานออกแบบกราฟิก หรือว่าตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ เขาจะให้เทมเพลตมามากกว่า หกหมื่น กว่าเทมเพลตนะคะ แล้วก็ tool ต่างๆมากมายนะคะ สามารถสร้างงานกราฟิก งานดีไซน์ งานออกแบบต่างๆได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันบนมือถือ แท็บเล็ต iPad เนี้ยก็ใช้ได้ หรือว่าเราอาจจะมาใช้บนผ่านเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับการเซฟงานนะคะ เราจะเซฟออกมาเป็น artwork แล้วก็สั่งพิมพ์ได้เลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานด้านกราฟิกเนี่ย สามารถทำงานออกแบบอันนี้ได้เลย การสมัครสมาชิก Canva นะคะ ก็คนที่ยังไม่เคยเข้าเข้าใช้งานเลย เราต้องสมัครสมาชิกก่อนนะคะ เราสามารถที่จะผูกบัญชี Canva เข้ากับตัว Facebook หรือว่า Gmail แล้วก็ใช้งานได้ทันที พอเราสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วเนี่ย Canva เขาจะให้เราใช้งานได้ฟรี แต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างที่เราไม่สามารถใช้แบบฟรีๆได้ อาจจะต้องมีเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม อย่างเช่นแบบเทมเพลตหรือว่ารูปภาพเนี่ยที่มันต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเนี่ย เราอาจจะต้องสมัครที่เป็นตัว Canva Pro หรือว่า Canva สำหรับทีม ซึ่งเขาจะมีให้เลือกแบบทั้งรายเดือนแล้วก็รายปี Canva Pro เนี่ยเขาจะให้ใช้แค่คนเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเป็น Canva สำหรับเขาจะให้ใช้สำหรับ สอง คนขึ้นไปอ่าตูนคิดว่าการที่เราสมัครเป็น Canva ทีมเนี่ย เราสามารถที่จะแชร์ค่าใช้จ่ายได้ อันนี้น่าจะคุ้มกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่แน่ใจว่าเราอยากจะใช้ตัว Canva Pro เนี่ยเขาก็มีให้ทดลองการใช้งาน Canva Pro ฟรีนะคะ สามสิบ วัน การเลือกออกแบบ Canva ที่ที่เราอยากได้ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาสร้างงานดีไซน์ อ่าซึ่ง Canva เนี่ยเขาจะมีให้เลือกหลายรูปแบบ อย่างเช่น เราอยากจะทำ Presentation ทำทำโปสเตอร์ หรือว่าทำอินโฟกราฟิก หรือว่างานออกแบบต่างๆ ก็สามารถเลือกได้ ส่วนการเลือกเทมเพลตที่เหมาะกับการใช้งานนะคะ Canva เนี่ยเขาจะเด่นตรงที่เขาจะมีเทมเพลตให้มากกว่า หกหมื่น กว่าเทมเพลต แต่อย่างที่บอกค่ะ มันจะมีเทมเพลตที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วย ฟรีด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกนะคะ หากเราออกแบบงานในรูปแบบอะไร เราก็เลือกเทมเพลตให้ตรงกับให้ตรงกับงานนั้น อย่างเช่นเราจะเลือกเอ่อออกแบบงานทำ Presentation นะคะ เราก็ไปเลือกเทมเพลต เอ่อที่เกี่ยวกับงาน Presentation ได้เลย สำหรับการออกแบบลบเพิ่มและเปลี่ยนสี พอเราสร้าง งานดีไซน์ของเรามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เลือกเทมเพลตอะไรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาใส่ข้อความ หรือว่าใส่สัญลักษณ์ให้กับตัว งานดีไซน์ของเรานั้น แถบด้านซ้ายเนี่ย ก็จะเห็นว่า จะมีฟีเจอร์เยอะแยะมากมาย ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ตูนจะไป demo ให้ดูหลังจากที่จบอันนี้นะคะ แต่ว่าคร่าวๆเนี่ยก็คือตูนได้เพิ่มข้อความลงไป ก็คือไปแถบด้านซ้ายค่ะ จะเห็นว่ามีการ มีให้เลือกเป็นเพิ่มข้อความ แล้วเราก็เลือกประเภทเอ่อเลือกข้อความนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาคลิกบนกระดาษขาวๆตรงกลาง นะคะ แล้วก็ไปปรับฟอนต์ปรับสี หรือว่าปรับขนาดของข้อความนะคะ ใส่เอฟเฟกต์ให้กับข้อความนั้นได้นะคะ ส่วนการเซฟนะคะ และการเลือกชนิดของไฟล์ ก็คือเวลาที่เราออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะเซฟไฟล์งานได้ โดย ให้เราเลือกไปที่แชร์นะคะ เราจะเห็นนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยกดแชร์นะคะ จากนั้นก็มาดาวน์โหลดค่ะ อันที่สามเนี่ยก็ให้ไปเลือกประเภทของไฟล์นะคะ เราอยากได้ออกมาเป็นอะไรนะคะ เลือกประเภทไฟล์นะคะ อันที่สี่เนี่ยก็จะมีให้เลือกเป็นเป็นแบบเป็น พี ดี เอฟ เป็น JPEG หรือว่าเป็น พี เอ็น จี หรือว่าเป็นเป็นคลิปวิดีโอนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ประเภทงานที่เราทำนะคะ แล้วก็เซฟออกมา ข้อดีข้อเสียของ Canva นะคะ ข้อดีของเขาเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีการใช้งานง่าย แล้วก็ใช้งานได้ฟรี นะคะ ไม่ใช่นักออกแบบก็สามารถออกแบบได้ง่ายๆเลยนะคะ มีฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากมาย มีเทมเพลตให้เลือกมากมายนะคะ ใช้งานได้ทั้งบนโทรศัพท์มือถือนะคะบนหรือว่าบนคอมพิวเตอร์ แล้วก็สามารถใช้งานร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ ส่วนข้อเสียของเขาเนี่ย เขาก็มีเหมือนกันนะคะ บางครั้งเนี่ยเทมเพลตที่เราชอบเนี่ยอาจจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม กรณีที่เราไม่ได้สมัครเป็น Canva Pro เราก็ต้องใช้ของฟรีไปก่อนนะคะ แล้วก็การใช้งานบนมือถือเนี่ยค่อนข้างที่จะยากพอสมควร อาจจะอาจจะต้องใช้บนแท็บเล็ตหรือ iPad เงี้ยค่ะ อาจจะดูใหญ่ให้มันดูใหญ่ขึ้นนะคะ ส่วนการดาวน์โหลดเนี่ยมีบางประเภทที่ต้องสมัครสมาชิกนะคะ สุดท้ายอะค่ะ Canva เนี่ยก็ยังเป็นแพลตฟอร์มที่น่าใช้งานนะคะอย่างมาก หากว่าเราเนี่ยอยากจะสร้างสรรค์หรือว่าออกแบบงานในรูปแบบต่างๆนะคะ Canva เนี่ยเขาก็พร้อมให้บริการ เพราะว่าด้วยความที่มันง่ายใช้งานง่าย แล้วก็รูปแบบที่แสดงถึงความเป็นมืออาชีพเนี่ยก็ทำให้เหมาะแก่การใช้งานทั่วไปนะคะ จนถึงระดับสูงเช่นกันนะคะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการออกแบบการจัดวางหรือว่าการสร้างสรรค์ผลงานตามที่เราได้กำหนดเอาไว้ ส่วนต่อไปเดี๋ยวตูนจะ demo ให้ดูนะคะ ลำดับแรกนะคะ เราก็ไปที่เบราว์เซอร์ของเรานะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า canva dot com นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาดูนะคะว่าเราอยากจะออกแบบงานอะไรนะคะ เราก็ดูเลยค่ะ มีให้เลือกมากมายนะคะ ทั้งเป็น whiteboard presentation social media วิดีโอนะคะ หรือว่าจะเป็นงานเว็บไซต์นะคะ อินโฟกราฟิก อะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำได้นะคะ วันนี้นะคะ ตุนก็จะยกตัวอย่างเป็นการทำ Presentation นะคะ อย่างแรกเลยก็ไปที่มุมขวาบนนะคะ เราจะมีปุ่มเขียนว่าสร้างดีไซน์นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็เลือกเป็น Presentation นะคะ หน้าจอค่ะ เราจะเห็นว่ามีเป็นกระดาษเปล่าๆนะคะ มาให้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ด้านซ้ายเนี่ย สิ่งที่ใช้งานบ่อยๆ ก็จะเป็นในส่วนของ ดีไซน์ ดีไซน์ในที่นี้คือเป็นการเลือกเทมเพลตของงานนำเสนอนะคะ แล้วก็องค์ประกอบก็คือพวกพวกรูปภาพสัญลักษณ์นะคะ รูปทรง กราฟิก ตาราง ภาพถ่าย หรือว่าวิดีโอ อันนี้สามารถที่จะ add เข้าไปในงานนำเสนอได้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นข้อความ เราสามารถที่จะเพิ่มข้อความลงบนงานนำเสนอได้เหมือนกัน ส่วนอัปโหลดเนี่ย เราก็สามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ที่อยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะคะ ขึ้นมาไว้บน Canva ได้นะคะ แล้วก็ใส่ไปในบนงานนำเสนอได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพถ่าย ก็สามารถที่จะ add ลงไปได้นะคะ หลักๆก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวตูนขอเลือกเทมเพลตก่อนนะคะ สำหรับงานนำเสนอ ก็จะเลือกเป็นสักอันนึงเป็นอันนี้นะคะ อย่างจะเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นโปร ทำไมถึงใช้ได้ เพราะว่าตูนสมัครสมาชิกเป็น Canva Pro แล้ว ก็คือเสียตังค์แล้วก็สามารถที่จะใช้ พวกเทมเพลตหรือว่ารูปภาพที่มันเป็นโปรได้แล้วอะค่ะ ก็จะมีเขาจะทำออกมาทั้งหมด สิบเจ็ด หน้า เราสามารถที่จะเลือกใช้แต่ละหน้าได้ หรือว่าสามารถที่จะเลือกใช้ทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ อันนี้ตูนก็เลยเลือกใช้ทั้งหมด สิบเจ็ด หน้าเลย แล้วก็เขาจะออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เทมเพลตเนี้ยเราแค่ก็แค่เอ่อปรับพื้นหลังหรือว่าเพิ่มข้อความลงไปนะคะ พอเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใช้ รูปแบบของฟอนต์ที่เขาให้มากับเทมเพลตนะคะ เราก็สามารถที่จะทำการปรับแก้ ฟอนต์ได้เองนะคะ ปรับขนาด ปรับสี เอฟเฟกต์ใส่ให้กับฟอนต์อันนั้นได้นะคะ ตรงก็ลองปรับฟอนต์ดู ลองปรับเพิ่มขนาดฟอนต์ กดบวกก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเลือกที่เขากำหนดมาให้แล้ว หรือว่าพิมพ์เอาเองก็ได้นะคะ ขนาดฟอนต์ ใส่สีให้กับข้อความ หรือว่าจะใส่เอฟเฟกต์ เช่นเนี่ย เอฟเฟกต์ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งแบบเงายกลอย เอ่อ นีออน อะไรเงี้ย เออ นี่ตูนลองยกตัวอย่างเป็นใส่เป็นเงานะคะ นี่มันก็จะมีเงาให้ หรือว่าอยากจะใส่เป็นให้ข้อความมันเคลื่อนไหวก็ทำได้นะคะ ก็คือ เอ่อ ใส่แอนิเมชันให้กับข้อความ หรือว่าอันนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนสี background ได้นะคะ อันนี้เป็นสีขาวอยู่ใช่ไหมคะ ตูนก็จะเปลี่ยนเป็นสีอื่น สีม่วงแล้วกัน ลองเข้าไปเล่นดูได้นะคะ เขา ถ้าเรา เอ่อ เราสมัครสมาชิก Canva แล้วใช่ไหมคะ เขาจะให้ เอ่อ เราใช้ฟรีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ ถ้ามันมีฟีเจอร์บางตัวที่เป็นแบบเทมเพลตสวยๆ รูปภาพสวยๆอย่างเงี้ย ที่มันติดโปรอย่างเงี้ย อาจจะต้องสมัครสมาชิกที่เป็น Canva Pro นะคะ ก็สามารถที่จะใช้พวก เทมเพลต รูปภาพที่มันสวยๆได้ อันนี้ลองดูองค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มรูปทรงกราฟิกเงี้ย ลองดูกราฟิกได้ค่ะ เราจะเห็นว่าอันที่มีมงกุฎนะคะ อันนี้จะเป็นโปร ถ้าคนที่ไม่ได้สมัคร Canva Pro ก็จะใช้งานไม่ได้นะคะ แต่ถ้าอันไหนที่มันไม่มีมงกุฎเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้ฟรีเลย แอดคนเข้าไป เปลี่ยนสีคนได้นะคะ ทำคนให้เคลื่อนไหวก็ได้ ก็คือสามารถปรับได้ กัน หรือว่า อยากจะเพิ่มข้อความ เราก็เลือก สไตล์ของข้อความก่อน อยากจะให้เป็นแบบไหน ก็เพิ่ม เพิ่มข้อความใส่เข้าไปได้เลย ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับการทำ Presentation อันนี้ก็คือถ้าเกิดเรามีหัวข้อ ก็ใส่ ได้ตามนี้เลย นะคะ อัปโหลดไฟล์ใช่ไหมคะ อัปโหลดไฟล์แล้วก็ เลือก อัปโหลดไฟล์ แล้วก็ไปเลือกเอ่อรูปภาพที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราเอามาใส่ได้ วิธีการลบนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่อยากจะได้ รูปภาพนี้ ก็คลิกไปที่รูปภาพนั้น แล้วก็เลือกจุดสามจุดนะคะ หรือว่าเลือกลบเลยก็ได้ที่เป็นสัญลักษณ์รูปถังขยะนะคะ ส่วนการเซฟเนี่ย อันนี้เขาจะเซฟให้อัตโนมัติอยู่แล้ว เราไม่ต้องทำอะไรนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อ โอเค อันนี้ก็คือถ้าเราคลิกตรงนี้ ดับเบิลคลิกตรงนี้มันจะเป็นการตั้งชื่อโปรเจกต์งานของเรา นะคะ แล้วก็อ่าวิธีการวิธีการ แชร์ นะคะ ก็คือไปที่มุมขวาบนนะคะ กดแชร์ นะคะจากนั้น ให้เลือกดาวน์โหลด เราก็เลือกประเภทไฟล์ที่เราต้องการจะ ดาวน์โหลดออกมานะคะ สมมติว่าเลือกเป็น JPEG นะคะ แล้วก็ไปคลิกที่ เจ พี จี อันนี้อาจจะไม่ต้องปรับนะคะ คุณภาพอาจจะปรับนิดนึงนะคะ คุณภาพของภาพ นะคะ เราเขาก็ให้เลือกหน้านะคะว่าเราจะเซฟทุกหน้าเลยไหมอ่าหรือว่าเซฟ หน้าไหนเราก็เลือกไป อันนี้ตุนก็เซฟมาทุกหน้า เลือกเซฟทุกหน้านะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ สำหรับการทำงานของ Canva นะคะ ก็คือต้องมีอินเทอร์เน็ต ถ้าออฟไลน์เนี่ยทำไม่ได้นะคะ มันจะไม่เซฟ โอเค เซฟมาแล้วนะมันก็จะไปเก็บอยู่บนคอมพิวเตอร์ของเรา ตรงดาวน์โหลดนะคะ สำหรับตัว demo นะคะ เทคนิคการใช้งาน Canva เบื้องต้นนะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย